Spirit เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของ Longines ที่เปิดตัวออกสู่ตลาดเมืองไทยมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และถือเป็นนาฬิกาในกลุ่ม Heritage ที่มีความสวยและความน่าสนใจ สามารถสะท้อนถึงความคลาสสิกของนาฬิกาในยุคเริ่มต้น ซึ่งมีหน้าที่ในการเป็นเครื่องมือบอกเวลาของนักผจญภัยหรือนักบุกเบิกในยุคนั้น เอมิเลีย แอร์ฮาร์ต ปอล เอมิล วิกตอร์ เอลินอร์ สมิธ และฮาวาร์ด ฮิวจ์ นี่คือชื่อของนักบุกเบิกผู้ยิ่งใหญ่ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ และเบื้องหลังของพวกเขาจะมีนาฬิกาของ Longines รวมอยู่ พอได้รับความเชื่อมั่นจากนักบุกเบิกเหล่านี้ อันเนื่องมาจากประสิทธิภาพความแม่นยำ ความแข็งแรงทนทาน และเทคโนโลยีฉบับดั้งเดิมของ Longines อีกทั้งยังทำหน้าที่เป็นเพื่อนคู่ใจในภารกิจสำรวจดินแดนแปลกใหม่ที่ไม่เคยมีใครรู้จัก บุกป่าฝ่าดงผ่านสภาพอากาศที่โหดร้าย ล่องเรือกลางมหาสมุทรอันเกรี้ยวกราด และมีบทบาทในการเปิดเส้นทางเดินอากาศใหม่ๆ รวมถึงการบันทึกสถิติการเดินทางทางอากาศอีกด้วย สิ่งเหล่านี้คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดคอลเลกชัน Spirit ขึ้นมาสวัสดีครับแฟนๆของ ANA-Digi นะครับทางช่อง YouTube มาพบกันอีกครั้งในช่วงแกะกล่องของเรา ซึ่งผมจะพาไปพบกับนาฬิการุ่นต่างๆที่น่าสนใจในตลาดเมืองไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสไปร่วมงานเปิดตัว Pop-up Store ของ Longines ที่ Central World นะครับบอกได้เลยว่าเป็น Pop-up Store ที่มีความสวยงามมาก และในวันนั้นน่ะพวกเขาได้เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ที่ชื่อว่า Spirit ออกมานะครับซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของปีเลยก็ว่าได้นาฬิการุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในกลุ่มนาฬิกา Heritage นะครับและ Spirit ที่จำหน่ายอยู่ในตลาดณตอนนี้มีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับก็คือรุ่นรุ่นที่เป็น สาม เข็ม แล้วก็แบบ chronograph นะครับที่ใช้กลไกอัตโนมัติ ซึ่งนาฬิกาที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือรุ่น chronograph นะครับ Collection Longines Spirit ได้สืบสานมรดกตกทอดให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง นาฬิการุ่นใหม่ได้เชื่อมโยงประวัติศาสตร์เข้ากับนวัตกรรมได้อย่างแยบยลนะครับโดยผสมผสานองค์ประกอบดั้งเดิมของนาฬิกานักบินให้เข้ากับเส้นสายงานดีไซน์แบบร่วมสมัย ซึ่งตรงนี้คุณจะสังเกตได้จากรายละเอียดต่างๆ ที่เป็นส่วนประกอบที่อยู่บนตัวนาฬิกา ไม่ว่าจะเป็นเม็ดมะยมขนาด oversize ซึ่งออกแบบให้นักบินสามารถหมุนได้อย่างถนัด แม้ว่าจะสวมถุงมืออยู่นะครับ ขอบรอบกระจกหน้าปัดตัวอักษรของหน้าปัดนาฬิกา รูปทรงของ index หรือหลักชั่วโมงนะครับ และเข็มนาฬิกาทรงบาตงนะครับ ซึ่งมีการเคลือบสารเรืองแสงเอาไว้นะครับ Longines Spirit มีให้เลือกด้วยกันหลายโมเดลนะครับ ทั้งแบบ สาม เข็ม แล้วก็มีขนาดตัวเรือน สี่สิบ กับ สี่สิบสอง ส่วนรุ่นรุ่นที่เป็น chronograph นะครับ จะเป็นขนาดเดียวก็คือ สี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ส่วนหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยสามารถเลือกได้ทั้งสีดำ สีเงิน หรือสีน้ำเงิน sunray นะครับสำหรับกลไกนะครับที่ติดตั้งอยู่ในรุ่น chronograph นะครับเป็น แอล หกแปดแปดจุดสี่ นะครับกลไกนี้มีจุดเด่นตรงที่ใช้ใยนาฬิกานะครับเป็นแบบซิลิคอน hairspring ตรงเนี้ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการันตีในความแม่นยำในการทำงานของตัวกลไกนะครับแล้วก็มีความทนทานต่อสนามแม่เหล็กนะครับแล้วก็ยังช่วยเพิ่มอายุในการใช้งานของตัวกลไกได้อีกด้วยนะครับที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือการได้รับมาตรฐานความเที่ยงตรงในระดับโครโนมิเตอร์นะครับโดยสถาบันทดสอบความเที่ยงตรงของนาฬิกาแห่งสวิตเซอร์แลนด์ตัวกระจกหน้าปัดนะครับเป็นแบบคริสตัล sapphire นะครับพร้อมเคลือบสารกันการสะท้อนแสงหลายชั้นนะครับทั้งด้านในและด้านนอกเม็ดมะยมเป็นแบบ oversize นะครับเป็นแบบหมุน หมุนเกลียวนะครับซึ่งช่วยในเรื่องของการกันน้ำนะครับแล้วก็ฝาหลังเป็นแบบประกบ แล้วก็ใช้สกรูหกตัวนะครับยึดติดเข้าไปเพื่อความปลอดภัยนอกจากนั้นในตรงตำแหน่งที่ สิบนาฬิกานะครับจะมีปุ่มสำหรับ Quick Change เพื่อให้คุณสามารถเปลี่ยนวันที่ได้เร็วขึ้นนะสำหรับตัวนาฬิกานะครับมักจะมีเรื่องเล่าที่เป็น story ในการก่อกำเนิดของมัน ซึ่ง Spirit ถือว่ามีเรื่องราวเหล่านี้อยู่มากมาย และสิ่งเหล่านี้ได้ถูกถ่ายทอดและส่งผ่านมายังรายละเอียดต่างๆที่อยู่บนตัวนาฬิกา ถ้าถามผมว่านาฬิการุ่นนี้น่าสนใจตรงไหนถ้าไม่นับเรื่องที่บอกข้างต้นผมคงต้องบอกว่าก็คงเป็นในแง่ของตัวมันเองในฐานะที่เป็นนาฬิกา ก็แทบจะเพียงพอแล้วนะครับในการที่จะมีคุณสมบัติครบถ้วนที่ทำให้คุณสามารถตัดสินใจซื้อนาฬิกาเรือนนี้นะครับจุดเด่นของมันก็คือขนาดตัวเรือนที่เหมาะสมกลไกที่มีความเที่ยงตรงในระดับโครโนมิเตอร์พร้อมใยนาฬิกาแบบซิลิคอนกำลังสำรองก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับการขัดแต่งตัวเรือนที่ประณีตสวยงามมีความเรียบง่ายบนหน้าปัดที่ดูยังไงก็ไม่น่าเบื่อนะครับ องค์ประกอบของชุดเข็มที่ช่วยแต่งเติมให้พื้นที่บนหน้าปัดดูสวยและที่สำคัญก็คือความเป็นแบรนด์ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานพวกเหล่านี้แหละครับคือจุดประกอบและก็จุดแข็งที่มีความสำคัญไม่น้อยกว่า story ในการก่อกำเนิดของตัวนาฬิกาเอง เอาละครับสำหรับการแกะกล่องในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามส่วนในคลิปหน้าจะมีอะไรโปรดติดตามดูกันต่อไปครับสวัสดีครับ